แบงบาท bitch.
I don't believe in love, but I believe in you. I don't believe in love, but I believe in you. Come on, let's get it. ยังมีคนเชื่ออยู่ไหมว่าความรักนั้นมีจริง ต่อให้ถูกทิ้งมากี่ครั้งก็ตาม แต่ดวงใจเจ้ากรรมมันก็ยังพยายาม จะตอบคำถามเสียงที่ดังจากข้างใน คนเราวันนี้รักแล้วแล้วก็เบื่อ มันไม่มีเหลือความเชื่อในหัวใจ วันที่ไม่มีใครที่ศรัทธาในรักอีกต่อไป ฉันเองก็ไม่แน่ใจ ฉันอาจไม่ศรัทธาในความรักสักเท่าไร แต่ฉันศรัทธาในเธอคนเดียวทั้งหัวใจ และไม่ว่าเธองี่เง่าเท่าไรจะงอนหรือเอาแต่ใจ ก็คงจะไม่ไปไหนเพราะฉันรักเธอฉันอาจไม่ศรัทธาในความรักสักเท่าไร แต่ฉันศรัทธาในเธอคนเดียวทั้งหัวใจ และไม่ว่าเธองี่เง่าเท่าไรจะงอนหรือเอาแต่ใจ ก็คงจะไม่ไปไหนเพราะฉันรักเธอ ไม่รอปาฏิหาริย์ที่มันไม่มีจริง แต่ฉันจะสร้างมันเองด้วยความรักเธอจริง จากหัวใจ คอยดูต่อไป และฉันจะทำให้เธอได้ดูจูไอายเมาแล้วก็บ่เอาไอายแต่เลิกเหียนเมื่อได้ก็ใจมาหาไอายแลเมาถึงวันให้บอกตรงๆว่าไกลแต่ใครจะลุ่มให้ก็ได้ก็ตึงเอาไอายแบบแปร <laughs> หัวหันมันคนแบบแต่ไอายบ่มีข้อแม้ But in the legendary ฉันอาจไม่ศรัทธาในความรักสักเท่าไร แต่ฉันศรัทธาในเธอคนเดียวทั้งหัวใจ และไม่ว่าเธองี่เง่าเท่าไร จะงอนหรือเอาแต่ใจ ก็คงจะไม่ไปไหนเพราะฉันรักเธอฉันอาจไม่ศรัทธาในความรักสักเท่าไร แต่ฉันศรัทธาในเธอคนเดียวทั้งหัวใจ และไม่ว่าเธองี่เง่าเท่าไร จะงอนหรือเอาแต่ใจ ก็คงจะไม่ไปไหนเพราะฉันรักเธอ I don't believe in love, but I believe in you. I don't believe in love, but I believe in you. I don't believe in love, but I believe in you.